สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ คาบนี้มาพบกับครูพัฒน์นะคะ เช่นเดิมในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ เป็นคาบที่ 2 แล้วเนาะที่เราได้เรียนออนไลน์กันนะคะ เราจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ ก่อนที่เราจะนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ก็คืออุปกรณ์การเขียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปากกาลิควิดนะคะ ยางลบดินสอนะคะ จะต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ แล้วที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เหมือนเดิมนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่สะดวกมารับแบบฝึกหัดที่โรงเรียนนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ จดบันทึกนะคะ ความรู้นะคะ ลงใน กระดาษรายงานหรือว่าลงในสมุดที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้านนะคะ วันเปิดเทอมเราค่อยมาบันทึกใส่แบบฝึกหัดกันเนาะ สำหรับคาบนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 อยู่นะคะ ก็คือเรื่องหินในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งคาบที่แล้วเราได้เป็นนักสืบเรื่องอะไรนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคาบที่แล้วเราเป็นนักสืบในการสำรวจหาสิ่งของที่ทำมาจากหินและแร่ใช่ไหมคะสำหรับคาบนี้นั้นเราจะมาเรียนเรื่องอะไรไปศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคาบนี้นะคะครูพัฒน์ก็ยังให้หนูเป็นนักสืบอยู่เหมือนเดิมนะคะ จากคาบที่แล้วเราเป็นนักสืบในการหาสิ่งของที่ทำจากหินและแร่เนาะส่วนคาบนี้ครูพัฒน์จะให้นักเรียนมาเป็นนักสืบนะคะ เพื่อหาซากดึกดำบรรพ์ เอ๊ะซากดึกดำบรรพ์คืออะไรนะ มาดูกันสิคะ ซากดึกดำบรรพ์นะคะ ก็คือซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ในอดีตแล้วก็ตายเนี่ยแล้วก็ทับถมกันนะคะ อยู่ในชั้นของหินตะกอนที่เปลือกโลกนะคะ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะเรียกว่าฟอสซิลนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าซากดึกดำบรรพ์และฟอสซิลนะคะ เป็นคำเดียวกันนะคะ สามารถเรียกได้2แบบนั่นเองนะคะ จากความหมายนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าซากดึกดำบรรพ์ส่วนใหญ่นะคะ จะพบในชั้นหินที่มันเป็นชั้นหินตะกอนเนาะซึ่งการสำรวจซากดึกดำบรรพ์นะคะ จะ เหล่านี้เดิมจะเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่เป็นโครงร่างแข็งนั่นเอง เมื่อตายลงนะคะ ภายในเซลล์นะคะ จะเกิดช่องว่าง ซึ่งมีสารละลายแร่ธาตุต่างๆ แทรกซึมเข้าไปในช่องว่างภายในเซลล์ของซากสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะคะ จึงทำให้ซากสิ่งมีชีวิตที่มีสภาพที่แข็งนะคะ แล้วก็ทนทานต่อการสึกกร่อนด้วยนะคะผุพังกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่ยังคงสภาพเกือบเหมือนเดิมนั่นเอง แล้วก็ยังถูกฝังอยู่ในชั้นหินตะกอน ย้ำนะคะ ถูกฝังอยู่ในชั้นหินตะกอน จำได้ไหม ชั้นหินตะกอนคือชั้นไหนเรามาทบทวนกันซิอีกครั้งนะคะ บางคนอาจจะจำไม่ได้นะคะ โดย ประเภทของหินนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ก็คือหินอัคนี หินตะกอนหรือหินชั้น และก็หินแปรนะคะ โดยหินอัคนีนะคะ จะเกิดจากการเย็นตัว และแข็งตัวของหินหนืดนะคะ ภายในและก็ภายนอกของเปลือกโลกนะคะ ส่วน หินตะกอนนะคะ จะเป็นการทับถมของตะกอนในที่ต่างๆนะคะ อาจจะมีลักษณะเป็นรูปร่างที่เป็นทรงกลมหรือว่าค่อนข้างกลมแบบนี้หรือเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมนั้นๆนะคะ ส่วนหินแปรนะคะ จะเกิดจากการแปรสภาพของหินเดิมนะคะ อาจเป็นหินอัคนี หินตะกอนหรือหินแปรที่ได้รับความร้อนและก็ความดัน และปฏิกิริยาภายในโลกนะคะ ทำให้แปรสภาพจากหินเดิมกลายเป็นหินแปรนั่นเอง ซึ่งในการค้นหาซากดึกดำบรรพ์เหล่านี้ส่วนมากนะคะ จะพบในชั้นหินของที่เป็นหินตะกอนนะคะ ซึ่งชั้นหินเนี่ยจะเกิดจากการทับถมของตะกอนนี่แหละที่ครูพัดกล่าวมาจากข้างต้นนะคะ เมื่อถูกแรงกดทับแล้วก็มีสารเชื่อมประสานกันนะคะ จึงเกิดเป็นหินนะคะ เนื้อหินกลุ่มนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นเม็ดตะกอน มีทั้งเนื้อหยาบแล้วก็เนื้อละเอียดนะคะ บางชนิดเป็น ผลึกนะคะ เนื้อน่าจะเป็นผลึกแล้วก็ยึดเกาะกันเป็น เกิดยึดเกาะกันไว้นะคะ เกิดจากการตกผลึกหรือว่าตกตะกอนของน้ำนั่นเอง โดยเฉพาะนะคะ น้ำทะเลบางชนิดนะจะมีลักษณะเป็นชั้นๆนะคะ บางครั้งเราจึงเรียกเป็นหินชั้นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าหินตะกอนนะคะที่พบบริเวณที่มันเป็นชายหาดหรือว่าบริเวณชายแม่น้ำริมแม่น้ำอย่างเงี้ย จะพบว่าหินตะกอนเหล่านี้จะมีลักษณะที่มันเป็นค่อนข้าง กลมมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็น เกิดจากการพัดพาของสายน้ำนะคะ พอพัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกิ้งไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นหินนั้นก็จะ ลบเหลี่ยมคมออกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างกลมนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดกิจกรรมที่ 6.4 นะคะ นักสืบซากดึกดำบรรพ์ในหน้า 202 นั่นเอง เปิดไปเลยค่ะ ในหน้าที่ 202 เห็นกันยังเอ่ย ในเรื่องนี้นะคะ จะให้นักเรียนนะคะ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับความหมายแล้วก็ลักษณะของซากดึกดำบรรพ์นะคะ ว่าพร้อมวาดรูปแล้วก็หรือหาภาพวาดก็ได้นะคะ แล้วก็อธิบายลักษณะของซากดึกดำบรรพ์ที่พบในท้องถิ่นหนึ่งชนิดนะคะ ท้องถิ่นนักเรียนอาจจะไม่มี บางพื้นที่นะคะ นักเรียนก็สามารถสืบค้นจากทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ เข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในท้องถิ่นแต่ละจังหวัดนะคะ ที่ในประเทศไทยที่มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซากมนุษย์ ซากรอยไดโนเสาร์นะคะ กระดูกไดโนเสาร์หอยนะคะ มีเยอะแยะมากๆเลยนะคะ แต่ละจังหวัดพื้นที่นะคะ นักเรียนลอง search เข้าไปใน Google เพื่อสืบค้นได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนจะต้องมีการ ตั้งคำถามในการทำกิจกรรมนะคะ ทุกครั้งที่เรามีการทำกิจกรรมนะคะ เราจะต้องมีการตั้งคำถามก่อนนะคะ ว่าเราจะศึกษาเรื่องอะไรนะคะ ในครั้งนี้นะคะ เราจะมาเป็นนักสืบในการสืบค้นศึกษาหาซากดึกดำบรรพ์นะคะ เราจะตั้งคำถามได้ว่าอย่างไรนะคะ ตั้งเลยค่ะ ได้กันยังเอ่ย คำถามในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็คือซากดึกดำบรรพ์คืออะไร มีลักษณะอย่างไร เราต้องรู้ความหมายก่อน แล้วก็ต้องบอกให้ได้ด้วยว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะ ในข้อที่2เนี่ย <laughs> จะให้นักเรียนเขาถามว่านักเรียนคิดว่าท้องถิ่นของนักเรียนนะมีซากดึกดำบรรพ์หรือไม่อย่างไรนะคะสำหรับครูพัฒน์นะคะ ในท้องถิ่นของครูพัฒน์นะคะ ไม่มีซากดึกดำบรรพ์เลยนะคะ เพราะว่า ในท้องถิ่นของครูพัฒน์นะคะ ไม่เคยมีแบบว่ามีหลักฐานในการค้นพบนะคะ แต่นักเรียนบางคนเนาะอาจจะเคยอยู่แบบจังหวัดบุรีรัมย์หรือจังหวัดของขอนแก่นอย่างเงี้ยจะมีการค้นพบว่าค้นพบซากดึกดำบรรพ์นะคะ แบบนี้ก็นักเรียนสามารถเอาประวัติหรือว่าเอาซากดึกดำบรรพ์ของจังหวัดของเราที่อยู่นะคะ เอามาทำในกิจกรรมนี้เลยก็ได้นะคะ แต่สำหรับในพื้นที่ของครูพัฒน์เนาะจะไม่มีซากดึกดำบรรพ์แล้วก็ไม่เคยเพราะว่าไม่เคยค้นพบเลยนะคะ ในข้อที่2เนี่ยให้นักเรียนตอบตามประสบการณ์ของนักเรียนเองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนครูพัฒน์นะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นในท้องถิ่นของตนเองหรือยังไงกันหนูนักเรียนก็ตอบตามความเป็นจริงเลยนะคะ ตามประสบการณ์การเรียนรู้ของนักเรียนเลยนะคะสำหรับในข้อที่2นี้ ตอบเลยค่ะ ตอบเสร็จกันยังคะ โอเค เรามาดูนะคะ สมมุติว่า บางพื้นที่เนาะก็จะแบบว่าแถวแถวเนี้ยจะเป็นทะเลใช่ไหมคะ อาจจะเคยเห็นพบแบบซากหอยที่มันเกาะอยู่ตรงหินใช่ไหมคะ แบบนี้ก็มีนะคะ อันนี้คือครูพัดยกตัวอย่าง จากบริเวณที่แบบ ในพื้นที่ชลบุรีของเราเนาะที่แบบว่า เราอะมีทะเลล้อมรอบอยู่แล้ว อาจจะนักเรียนบางคนอาจจะแบบว่าไปเที่ยวทะเลหรือเคยไปหาหอยตามผู้ปกครองเนี้ยก็ค้นพบซากแบบนี้แบบก็มีนะคะ โอเค เรามาดูสิคะในการบันทึกผลการทำกิจกรรมเนี่ย มันเป็นตารางใช่ไหมคะ ในหน้า 203 ตารางแต่ละช่องนะคะ ก็คือช่องแรกทางด้านซ้ายมือจะให้เป็นภาพหรือว่า นักเรียนวาดก็ได้นะคะ ซากดึกดำบรรพ์ส่วนขวามือเนี่ยให้นักเรียนอธิบายลักษณะของซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบในท้องถิ่นนั้นนะคะ ทีนี้ในหน้านี้นักเรียนไม่จำเป็นต้องเหมือนครูพัฒน์นะคะ เหมือนเดิมนะคะ พรุ่งนี้นะคะเราจะมีการไลฟ์สดกันนะคะ เราจะมีการไลฟ์สดกันเพื่อถามว่านักเรียนทำอะไรบ้าง เรียนรู้อะไรบ้างใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนคนใดนะคะ ไม่ได้เอาตามครูพัฒน์ยิ่งจะดีมากๆเลย เพราะว่านักเรียนได้สืบค้นด้วยตนเอง เอารูปภาพมาหาด้วยตนเองนะคะ ในการเรียนครั้งนี้ครูพัฒน์จะเป็นการยกตัวอย่างเท่านั้นนะคะ อยากให้นักเรียนนะคะ ย้ำนะคะ อยากให้นักเรียนศึกษาหรือสืบค้นด้วยตนเองมากกว่านะคะ โอเค ซากดึกดำบรรพ์ที่ครูพัดยกตัวอย่างในครั้งนี้นะคะ จะเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์นะคะ ที่พบในจังหวัดนครพนมนะคะ ที่พบในจังหวัดนครพนมนั่นเองนะคะ เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์นะคะ ที่ อยู่บนหินตะกอนนะคะ ในชั้นหินตะกอนนะคะ ได้ ผู้ค้นพบนะคะ จึงคิดว่าเป็นรอยเท้าของไดโนเสาร์นะคะ ครูผัดก็เอารูปนี้มาลงในตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ ถ้าสะดวกวาดก็วาดนะคะ ปริ้นก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ จากนั้นด้านขวามือนะคะ ครูพัดก็จะอธิบายว่าสิ่งที่ครูพัดพบเห็นเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรนะ มันคล้ายอะไรใช่ไหมคะ จากที่เห็นรูปนะคะ ครูพัดก็จะสังเกตได้ว่าซากดึกดำบรรพ์ที่พบเห็นนะคะ เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์นะคะ มีลักษณะเห็นได้ชัดก็คือมี3นิ้วคล้ายรอยเท้าของไก่นั่นเองนะคะ ปลายนิ้วจะมีเล็บแหลมคมนะคะ ในเนื้อหาตรงนี้นะคะ มันมีหลายบรรทัดให้นักเรียนสามารถบันทึกลงไปใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนที่สืบค้นด้วยตนเองนะคะ นักเรียนสามารถบันทึกเยอะๆตามความรู้ที่นักเรียนสืบค้นได้เลยนะคะ อันนี้ครูพัดไม่จำกัดเลยนะคะ ยิ่งเขียนเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ อันนี้ครูพัฒน์ให้ศึกษานะคะ ทันกันไหม ครูพัฒน์ไปต่อนะ พอเราทำการบันทึกผลการทำกิจกรรมที่นักเรียนได้สืบค้น แล้วก็ได้ศึกษามาแล้วเนี่ย นักเรียนก็เอาข้อมูลตรงนั้นนะคะ มาเป็นคำถามหลังทำกิจกรรมนะคะ ว่าจากที่นักเรียนไปศึกษาเนี่ย นักเรียน ได้ความรู้แล้วก็ตรงกับโจทย์ที่ ให้มาหรือเปล่านะคะมาดูคำถามแรกนะคะ คำถามแรกในข้อแรกถามว่าซากดึกดำบรรพ์ที่สืบค้นมาเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่พบในแหล่งใดมีลักษณะอย่างไรนะคะ อันนี้ครูพัฒน์ก็เอามาจากตารางบันทึกผลเมื่อกี้เลยนะคะ ว่าเอามาจากพบในแหล่งใดแล้วก็มีลักษณะอย่างไรนะคะ ในข้อนี้นะคะจะมีอยู่2คำถามนะคะ คำถามแรก โจทย์ถามว่าพบในแหล่งใด คำถามที่2มีลักษณะอย่างไร ในคำถามนี้นักเรียนจะต้องมี2คำตอบเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนครูพัฒน์นะคะ จะตอบว่าซากดึกดำบรรพ์นะคะ เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ มีลักษณะเห็นได้ชัดเจนก็คือมี3นิ้ว มีคล้าย เท้าไก่ แล้วก็ปลายนิ้วเนี่ยเป็นเล็บแหลมคมนะคะ พบที่จังหวัดนครพนมนั่นเองของประเทศไทยนะคะ อันนี้คือของครูพัฒน์เนาะ ข้อที่2 โจทย์ถามว่าในประเทศไทยมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ใดบ้าง เฮ้ย ซากดึกดำบรรพ์ใดบ้าง โจทย์ให้เรายกตัวอย่างมา2ตัวอย่าง เอาไงดี ในข้อนี้นะคะ ครูพัฒน์ไม่ให้คำตอบไว้ ครูพัฒน์จะเว้นไว้เพื่อที่จะสุ่มถามนักเรียนในวันพรุ่งนี้ว่านักเรียนไปค้นพบซากดึกดำบรรพ์ใดบ้าง ให้ยกตัวอย่างมา2ตัวอย่างที่อยู่ในประเทศไทย มีเยอะแยะเลยนะครูพัฒน์ยกตัวอย่างเช่นซากไดโนเสาร์ที่พบจังหวัดขอนแก่นเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ ที่ก็เป็นซากรอยเท้าไดโนเสาร์ที่จังหวัดนครพนมยังมีอีกแบบอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อย่างนี้ก็มีนะคะ ในประเทศไทยนะคะ มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์เยอะแยะมากๆนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปสืบค้นมา2ตัวอย่าง แล้ววันพรุ่งนี้ครูพัฒน์จะ สอบถามสุ่มถามนะคะ ว่านักเรียนได้สืบค้นเรื่องอะไรนะคะ ข้อที่ 3 สรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ ในการทำกิจกรรมนี้แน่ๆเลยเราก็ต้องย้อนกลับไปดูคำถามว่าเราตั้งคำถามได้ว่าอย่างไรนะคะ ว่าเรามีการตั้งคำถามได้ว่าอย่างไรนะคะ เราตั้งคำถามไว้ว่าซากดึกดำบรรพ์คืออะไรมีลักษณะอย่างไรถูกต้องไหมคะ เราก็ต้องตอบให้ได้ว่าซากดึกดำบรรพ์คืออะไรใช่ไหมคะ ซากดึกดำบรรพ์นะคะ คือซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ในอดีต แล้วก็ตายแล้วทับถมอยู่ในชั้นหินตะกอนที่อยู่เปลือกโลกนั่นเอง เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ แนวทางในการตอบในการสรุปบนบันทึกการทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนอาจจะเสริมได้ว่ามีลักษณะที่เป็นแบบแข็งนะคะ ทนต่อการกัดกร่อนอะไรอย่างเงี้ย นักเรียนก็สามารถบันทึกเพิ่มเติมลงไปได้เลยนะคะ ตามที่นักเรียนได้ศึกษาด้วยตนเองนะคะ โอเค สำหรับคาบนี้นะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องซากดึกดำบรรพ์ไปแล้วนะคะ ซึ่งซากดึกดำบรรพ์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะคะนักเรียน เรียกว่าฟอสซิลนั่นเองนะคะ ก็คือร่องรอยหรือซากของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่เคยอาศัยอยู่ในอดีตนะคะ แล้วก็มีการตายแล้วก็ทับถมกันอยู่ในชั้นหินตะกอนนะคะ ซึ่งชั้นหินตะกอนเนี่ยก็เป็นชั้นหินที่เป็นการทับถมของตะกอนนั่นเองนะคะ ซึ่งซากดึกดำบรรพ์นะคะ จะมีหลายๆรูปแบบมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นจะอยู่ในรูปแบบของใบไม้ จะอยู่ในรูปแบบของสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บก สัตว์ทะเลนะคะ แล้วก็รวมไปถึง ไดโนเสาร์ด้วยนะคะ จะมีไอ้ไดโนเสาร์เนี่ยจะมีทั้งที่มันเป็นกระดูก แล้วก็เป็นร่องรอยของรอยเท้านะคะ แล้วก็ยังมีซากที่อยู่ในแท่งอำพันก็มีนะคะ นักเรียน แล้วก็ยังมี ไม้กลายเป็นหินก็มีนะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยที่สามารถมีการค้นพบขึ้นนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ คุณพัฒน์ก็อยากให้นักเรียนนะคะ เป็นผู้สืบค้นด้วยตนเองนะคะ ว่านักเรียนสืบค้นเอาเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะเราจะมีการไลฟ์สดนะคะ ครูพัฒน์จะมีการสอบถามว่านักเรียนเนี่ยไปสืบค้นซากดึกดำบรรพ์เรื่องอะไรมานะ แล้วก็ให้ยกตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ที่อยู่ในประเทศไทยด้วย2ตัวอย่างนะคะ ว่านักเรียนยกตัวอย่างอะไรบ้างนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมีการไลฟ์สดกันนะคะ แล้วมาเจอกันกับการตอบคำถามนะคะ นักเรียนสำหรับคาบนี้นะคะ ครูพัฒน์ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปการสอนหน้าคือวันจันทร์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ